อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะก็จะเป็น เชือกฟอกนะคะ สี วันนี้จะใช้สองสีนะคะก็จะมีสีเหลืองไว้สำหรับทำเกสรนะคะแล้วก็สี ครีมนะคะเราจะทำตัวกลีบ นะคะ กลีบดอกนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีสี อื่นนะคะที่ไม่ใช่ตามตัวอย่างนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะก็สีตามที่ชอบเลยนะคะ เข็มโครเชต์นะคะเราจะใช้เบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะขนาด สามจุดศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะคะ กรรไกร เข็มเก็บเศษไหมนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะเริ่มจากส่วนของเกสรนะคะ เราจะขึ้นชิ้นงานนะคะแบบก้นหอยนะคะหรือเรียกว่าเมจิกริงนะคะ เราจะทบไหมไว้ด้านบนแบบนี้ สอดเข็มจากด้านล่าง เกี่ยวไหมลอดผ่าน ล็อกไหมหนึ่งครั้ง เราจะถักในวงกลมนี้นะคะทั้งหมด แปด เอ็กซ์ นะคะ หรือเรียกว่า แปด คอทอนะคะควักธรรมดานะคะทั้งหมด แปด ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอเราถักมาจนครบแปดหลักนะคะเราก็จะรูดนะคะรูดชิ้นงานนะคะให้ชิด ต่อไปนะคะเราจะถักแถวที่สองนะคะ ในส่วนของเกสรนะคะเราจะถักทั้งหมดสองแถวนะคะ แถวที่สองเราจะถัก แปด วี นะคะ หนึ่งหลักเราจะควักลงไปทั้งหมดสองครั้งนะคะ หลักละสองครั้ง พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ C นะคะ ที่หลักตรงนี้ แล้วเราก็ตัดไหมได้เลยนะคะ รูดตรง วงกลมนี้ให้ชิดนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเปลี่ยนนะคะ ตัว ไหมนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น สีตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็มาเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ หลักที่เราซีตรงนี้ เอาไหมสีที่เราเปลี่ยนนะคะมาลอดผ่านนะคะ เกี่ยวลอดผ่าน ถักล็อกหนึ่งครั้ง ตรงปลายไหมตรงนี้เราจะเก็บมาด้วยนะคะ เราจะถักโซ่นะคะขึ้นไป ทั้งหมดห้าโซ่นะคะ รวมกับหลักโซ่หลักแรกตรงนี้ด้วยนะคะ หลักตรงนี้เราจะนับหนึ่งนะคะ แล้วเราก็นับขึ้นไปอีกสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมกับหลักนี้นะคะเป็นห้า ต่อไปเราจะพันหัวเข็มนะคะ ทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราพันได้ห้าครั้งนะคะ เราก็จะมาแทงเข็มนะคะ ลงไปหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ ตรงนี้ เกี่ยวไหมขึ้นมา เราจะปลดนะคะ ทีละสองห่วงนะคะ ทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะคะ เราก็จะพัน หัวเข็มทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ หนึ่งกีบนะคะ เราจะใช้หลักโซ่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดสามหลักนะคะ เราแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะ ในหลักที่สอง ต่อไปเราจะปลดนะคะ เกี่ยวไหมปลดทีละสองห่วงทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปเราก็จะพันหัวเข็มห้าครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะแทงเข็มลงไปนะคะ ที่หลักเดิมนะคะ หลักเดียวกันนะคะ หลัก หลักที่สองตรงนี้เราจะแทงเข็มทั้งหมดสามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปเราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้สามหลักแล้วนะคะ หลักต่อไปนะคะ เราก็จะพันหัวเข็มเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่สามนะคะ เราจะควักไปในหลักที่สามนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดนะคะ ทีละสองห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ ปิดชิ้นงาน ห้าโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะมาเลื่อนห่วงหรือ C นะคะ ลงไปในหลักเดียวกันกับ หลักตรงนี้นะคะ ที่หลักเดิมนะคะ ในหลักที่สาม เสร็จไหมตรงนี้เดี๋ยวเราจะตัดออกก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็จะมาจัดตกแต่งกลีบนะคะ ก็จะได้ลักษณะชิ้นงานแบบนี้นะคะ แต่ละหลักนะคะ เราก็จะพันหัวเข็มทั้งหมด ห้า ครั้ง ห้า ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกกลีบนะคะ กลีบที่สองนะคะ กลีบที่สองเราก็จะถักเหมือนกลีบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักไปทั้งหมด ห้ากลีบนะคะ ถักเหมือนกันนะคะ เราจะใช้แพทเทิร์นเดียวกันนะคะ ต่อไปเราจะถัก กลีบที่สองนะคะ แล้วก็ ถักในหลักถัดไปนะคะ เราจะถัก X หรือคอทอนะคะ ควักขึ้นมาหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมดห้าโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มนะคะ ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะมาแทงเข็มนะคะ ในหลักเดียวกันกับหลักโซ่นะคะ ปลดทีละสองห่วง ทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปเราจะพันหัวเข็มทั้งหมดห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักลงในหลักถัดไปนะคะ ปลดทีละสองห่วง ทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันหัวเข็มห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักลงไปในหลักเดียวกันนะคะ ปลดเข็มนะคะ ทีละสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำเหมือนเดิมนะคะ พันหัวเข็มห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แทงเข็มนะคะ ลงไปที่หลักเดิมนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ปลดห่วงนะคะ ทั้งหมด อ่า อย่างละสองหลักนะคะ สองห่วงทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต่อไปนะคะ ก็พันหัวเข็ม ห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักในหลักถัดไปนะคะ ในหลักที่สามนะคะ หนึ่งกีบเราจะใช้ทั้งหมดสามหลักนะคะ ตรงนี้จะใช้หลักที่สามแล้วนะคะ ในกีบที่สอง ปลดทีละสอง ทั้งหมดหกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราก็จะปิดชิ้นงานนะคะ ด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ลงไปที่หลักเดิมนะคะ ในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมาจัดตกแต่งกีบนะคะ จัดเรียงนะคะ จัดทรงให้ ให้สวยนะคะ ให้เรียงกันนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดสองกีบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราถักต่อนะคะ ทั้งหมดห้ากีบนะคะ ต่อไปเราจะถักสายนะคะ ไว้สำหรับห้อยกระเป๋านะคะ สายยาวตรงนี้นะคะ เราจะถัก X นะคะ ลงมาที่หลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด สี่สิบ โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ พอเราถักมา สี่สิบ โซ่นะคะ เราก็จะมาเลื่อนห่วงนะคะ ลงไปตรงนี้นะคะ แทงเข็มลงไประหว่างกลางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่ง ตัดไหม นะคะ เก็บชิ้นงานได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดตกแต่งนะคะ จัดทรงนะคะ กลีบแต่ละกลีบนะคะ ให้เรียงกันให้สวยๆนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกไม้นะคะ ไว้สำหรับ ห้อยกระเป๋านะคะ แบบง่ายๆนะคะ ใช้เวลาในการถักไม่นานนะคะ ถักง่ายมากเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ